เสมอไปไหมคะถ้าเกิดคบกันเป็นแฟนแล้วจะแบบว่ากอดกันจูบกันหรือว่ากอดกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเป็นฝ่ายหญิงเงี้ยค่ะเราอยากจะบอกฝ่ายตรงข้ามว่าเราไม่ชอบนะอย่างเงี้ยเราจะบอกเขายังไงเพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าเรารังเกียจเขาค่ะ
โอเคครับก็เป็นคำถามที่น่ารักครับว่าคนเรารักกันเนี่ยบางทีมันอยากจะถ่ายทอดสัมผัสรักกันถูกไหมครับเวลาพูดกันเฉยๆบางทีมันนึกไม่ออกพูดโทรศัพท์แหมบรรยายกันเป็นคุ้งเกนแควเลยนะรักจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่จับมือกันในประสาทไฟฟ้ามัน spark ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยใช่ไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับมือถ้าเกิดเราจะนั่งมองในยุคปัจจุบันนี้ก็พอยอมได้แล้วนะครับคงไม่เหมือนสมัยอดีตเพราะบางทีเพื่อนกันยังจับมือกันได้เลยนะครับงั้นจับมือเฉยๆคงไม่เป็นอะไรถ้าไม่ได้ไปมากกว่านั้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราอย่าสะบัดครับนะเราก็คงต้องบอกเขาดีๆว่า ขอบคุณนะหรือว่าโอเคฉันก็มีความสุขนะที่จับแต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่สมควรแก่เวลาหรือบางทีมันอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมนะครับพวกนี้เวลาบอกอย่าบอกตรงๆบางทีมันละลานน้ำใจกันก็บอกอ้อมๆไปหรือบอกตอนดีๆตอนที่คุยอย่างเงี้ยอย่าทำอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวมีคนว่าอะไรๆต่างๆพวกนั้นแต่เป็นความคิดที่ดีครับนะที่บอกบางทีถ้าเกิดเรา ยอมเขาง่ายๆอีกหน่อยเขาก็ไปเรื่อยๆอะไรต่างๆพวกนี้